สวัสดีตอนเช้าๆครับผม เช้านี้ก็สิพาพี่น้องมาหา เก็บเบ็ดยามเบ็ดเบิ่งครับผม หลังจากผมว่านี่มาใส่ถิ่มไว้ เบ็ดใส่ถิ่มไว้ประมาณ19หลังครับ ใส่เบ็ดขั้นครับ ขี่มา เรียน เมื่อวานในมื้อแลงแล้วมาใส่ในคลองนี่ครับ ใส่ในคลองนี่ไว้ถิ่มไว้ใส่เป็นเหยื่อบักหอยครับผมปักถิ่มไว้เดาๆโอ้จักสิมีบ่มีบ่ครับ ใส่ถิ่มไว้ซื่อๆเลยครับ นี่ครับไม้ก็เป็นหนอง ฟางทางนี้ก็ ใส่ปักทางนี้แน่ ทางนี้แน่นี่จะเป็นห้อยกระเจ้ามาหา ตัวเบ็ดนี่ครับ ตีเบ็ดฝรั่งนะครับ แต่ผมเลยมาปักถิ่มไว้ซื้อเหยื่อบักหอยจักสิได้บ่ได้บ่บูครับเลยมาปักถิ่มซื่อๆ ปักเล่นๆไป ปลานี่หลายโพดแต่ว่าเหยื่อเฮาเนี่ยมันสิกินบ่ ปลาคักโพด ไปลุ้นนำกันครับผม19หลัง เหยียบบักหอยโอ้แน่นติก โอ้คือเก่าอยู่ มีปลามากินบ่นี่ครับบักหอย กูหลูคือเก่าอยู่ หอยใหญ่ มีเตรียมมาเช้านี่ เนี่ยหอยเชอรี่ครับผม ทำงานมาเช้านี่ นี่สิได้แต่เบ็ดเป่า กลับบ้าน นี่หลังนึงอยู่นี่ครับ บ่คือดอกครับนิ่งจิ๊บเลย เป็นมิดๆครับผม ได้จักแต้มบ่เฮา เช้านี่ โอ้ พูดอ่ะ ห้อยหนู จะได้เอากลับมาใส่หนูนำครับ ใส่เบ็ดยังห่วงหนูเสยอยู่เด้อนี่ โอ้ยพูดอ่ะห้อยหนูครับ หนูใหญ่เห็นว่ากัดกินหญ้า เสียดายเอากลับมาใส่ หนู เหยื่อหายากครับผม ไปใส่หยัง ไปยามเบ็ดเฮาครับ กูน่ะห้อยหนู โอ้ยสุดยอดเลยครับ รูมันน่ะ ลงข้างหนอง นี่บืนลงไปหากินนี่ตัวว่างนี่มันโดนนี่ เสียดายอยู่ครับ กลับมาใส่หนูคักอยู่ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ บ่มีหยังดอกผมว่า สามหลังแล้ว มีซีดีบักหอยยังคือเก่าอยู่ บ่ได้ ไป ปนย้อนมันคือใดบุบักหอยหัวใหญ่คือใดบุ ใส่หมดหัวบักใหญ่รถหอยเชอรี่ ย่านฟ้าวอยู่ครับ เบ็ดเอามือเจ้าของแล้วปะเนี่ย ได้จักตัวก็ไข่เนาะบักใหญ่ๆย่านฟ้าวอยู่ เห็นแต่ห้อยหนูขวด เต็มไม่เล่อยู่ สามหลังแล้วครับ ว่างไว้นี่ละ กินเหี่ยวแล้วมั้งเช้านี่ นี่ก็บ่มีหยังดอกครับ อู้ลงยาก มันจะได้จักเตรียมบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบักหอยเฮา ทำงานบ่ บ่มักเงียบักหอยบ่ เป็นแต่มีป่าอยู่เด้อครับ โอ้ย บ่กินเลย มิดชีดี นิ่งขนาดเลย ห้อยสัวบักหอยก็บ่เห็น หลังนี้มีห้อยลากห้อยดึง บ่ติด มีห้อยดึงอยู่ครับคือบ่ติด ไป หลังนี้ก็มิดซีดีครับโอ้ ไปผมเอาเบ็ดก่อนครับ ยามเบ็ดมาเครื่องทางแล้วครับโอ้ยมิดจีดีเลย บ่มีหยังทำงานเลยครับ กินเหี่ยวแล้วเฮาเช้านี่ อุ้ย มี บ่กินบักหอยเฮาเลย ปลาเป็นแต่มีแต่บักใหญ่ๆเด้คันแม่นมี บ่กินครับ บ่มักเงียบบักหอยยังคือเก่าอยู่ โอ้ย บ่มักหัวหอย ได้ จักสิกินเหยื่อหยังแล้วบ่กินเหยื่อหัวหอย ว่ามันเหยื่อ ปลาข่อมัก บ่แม่น ซื่อลืออยู่ อื้อหือหมื่น ก็มันตกน้ำ น่าสิบวบๆน่ะนะมื้อนี้ บ่กินเลยครับ คือมื่นแท้ฝนตกเด้เมื่อคืนก็ได้ ตกแฮงแฮง บ่ได้บักใหญ่ๆบักโลจักตัวนี่ก็บ่เนาะ พอได้ไปต้มส้ม มิดซีดี เงียบปานหยัง เป็นตากินดีแท้ หมายเป็นแต่บ่มีปลาคอใหญ่อยู่เดะ บ่กินครับ มิดเลยเช้านี้ บ่ได้กับข้าวแล้ว ซื้อเอา เงียบกิ๊บหลังนี้ก็นิ่งเงียบกิ๊บ หลังนี้มีแนวดึงครับโอ้ยบ่อยู่ครับหลุดแล้วมั้งนี่ อีดี โอ้ยหลังแรกมีแนวดึง มิดทีดีพี่น้องเอ้ย ได้จักแต้มบ่เนาะ เบ็ดสิหมดแล้วครับได้เบ็ดอยู่ประมาณ3หลังวะ 2-3 หลังนี่ครับ ปักไว้นำนี่แหละ เอาหลังข้างหน้าเห็นแนวดึงครับ ยวบยวบอยู่ นี่ครับผม อหย่างเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับผม มีแนวดึงมีแนวดึง ปลาหยังน้อนี่เนาะ โอ้ ฮึบ โอ้โหโอ้ โอ้บักใหญ่ โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ปาดโธ่ ปาดโธ่ โอ้โห บักใหญ่เลยครับผม อือหือ ดูนะ ดูนะ โอ้โห โอ้บักโลครับบักโล โอ้โห คุ้มเลยครับจังซี่ คุ้มเลยครับคุ้มเลย โอ้โหตัวเดียวคุ้มครับผม ยังบ่ทันได้ได้เด้ครับต้องเอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวครับผม มาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน เบาๆเบาๆ ขึ้นมาก่อนครับผมเบาๆ เบาๆโอ้โหตัวเดียวคุ้ม ตัวเดียวคุ้มครับผมโอ้โหนี่ครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับบักใหญ่ครับผม นี่ละว่าสิบ่มีแต้มแล้วครับผม ปาด บักใหญ่ครับผม โอ้ยบักโลครับผม คุ้มเลยครับเหยื่อบักหอยครับผม เหยื่อหอยเชอรี่ โอ้ ติด โผปากแข็งๆเพิ่นน่ะ โอ้เฮ้ยสุดยอด แต้มแรกเฮาครับ มันพี่น้อง สุดยอดครับบักใหญ่ครับผม โอ้ยคุ้มได้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับได้อิ่มแล้วครับนี่ แหละครับหาอยู่หากินเอาหมาเนี้ยบ่หมาเนียน คิดว่าจะบ่ได้แล้วเอาขอเก็บก่อนครับผมมัน เรียบร้อยครับผมพี่น้องเข้าถุงเรียบร้อยครับผม อุ้ยบักใหญ่ครับผม คอ ตัวเดียวก็คุ้มครับผมพี่น้องเบ็ด19หลัง นี่ครับ แต้มของเฮา บักใหญ่เลยครับ เช้านี้ เบ็ดนี่ มัน เกือบเป็นหลังสุดท้ายครับผมนี่เอาผมไปเก็บเบ็ดก่อนครับนี่ครับแต้มเฮา นี่หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ เดี๋ยวสองหลังสุดท้ายบ่ดีติดอีดีโอ้ย เกือบมันบ่ได้กับเขาครับ นี่ครับหลังนึง บักหอยเฮาคือเก่าอยู่ ฝั่งนี้บ่กินเลยครับ โอ้ ทำงานอยู่ครับผมบักหอย คิดว่าสิบ่ได้แล้ว จักเบ็ดก็จะเก็บครบบ่ครบครับผมเห็นเสียงปลาดิ้นบัวหลุดอยู่ข้างๆฝั่ง ถ้าหาเบ็ดบ่เห็นคิดว่ามันติดเบ็ดเจ้าของนี่ครับ ลงไปไล่เบ็ดขึ้นครับ นี่ครับผมแต้ม บักใหญ่ครับผมแต้มหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมย่างตีย้อนขึ้นไปครับผมเดี๋ยวไปสรุปกันอยู่รถ นี่ครับผม สรุปแต้มครับผม เบ็ดเท่า19หลัง2 4 6 8 10 12 14 16 18 19ครับผมคิดว่ามันปลาคอใหญ่ติดครับเมื่อกี้นี่เห็น ปลาคอใหญ่อยู่ข้างฝั่งดินบ้วยรถอยู่ข้างๆนี่ครับอยู่ข้างๆว่ามันเล่นน้ำหาเมืองเบ็ดครับว่ามันเบ็ดบ่ครบ ที่แท้บ่แม่นติดเบ็ดครับผมมันมาเฟียอยู่ข้างฝั่ง ถึงว่ามันกินซ่าครับผมเหยื่อบักหอยครับนี่ครับ แต้มเฮา คุ้มอยู่ครับผม19หลังได้แต้มหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับผมเพราะว่าตัวใหญ่ครับผมตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณ โลนึงครับโลกว่าครับผมผมคิดว่าประมาณโลกว่าๆนี่ครับเพราะมันอ้วน เบิ่งหัวครับหัวบักใหญ่ครับผมพี่น้อง ประมาณโลสองนี่แหละครับผมประมาณโลหนึ่งโลสองนี่คิดว่าครับคุ้มอยู่ครับ19หลังหาอยู่หากินกันจังซี่แหละครับ เหยื่อบักหอยครับผม ถือว่ามีความหมานอยู่เกินคาดครับผม เล่นของไงครับผมบักหอย คุ้มอยู่ครับโอเคครับผม คลิปนี้จากลาพี่น้องซ้ำนี้แล้วครับผมคลิปสั้นๆเขามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องใหม่ของคนอุดรนะครับผมหาอยู่หากินนะครับผม คลิปนี้จากลาพี่น้องซ้ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ เอาหาเหยื่อใหม่ครับผม มาซ้ำนี่แหละครับ หาหม่องใส่ไปนำนี่แหละ โอ้ หมานอยู่ครับผม มีบักใหญ่ๆอยู่ครับ ลองหาเหยื่อใหม่ครับ